สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจเดอะไดเรกนิวครับผม ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับ มีอุบัติเหตุนะครับ บนถนน แยกไทยทนุมุ่งหน้าวังตะผินนะครับ มีผู้บาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนนะครับผม สวัสดีพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับ ขณะนี้มีอุบัติเหตุนะครับผม จากแยกไทยทนุมุ่งหน้าแยกวังตะผินนะครับ หน้าหมู่บ้านฟ้าใสนะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ อยู่กลางถนนเจ้าหน้าที่กำลังเข้าทำการช่วยเหลือณเวลานี้นะครับ จักรยานยนต์คันนี้นะครับ X Max สีดำนะครับผม2กไก่มม้าระยอง 4618 นะครับผม2กไก่มม้าระยอง 4618 นะครับ ท่านที่ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึงนะครับ ผู้บาดเจ็บยังอยู่กลางถนนนะครับผม นี่ครับ เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออยู่นะครับผม เป็นหญิงหรือชาย เอาชายหนึ่งรายนะครับผม นี่ครับเจ้าหน้าที่กำลังเข้าทำการช่วยเหลืออยู่นะครับผม ฮะ
ไปดื่มที่ไหนมา
ระมัดระวังด้วยนะครับขณะนี้มีอุบัติเหตุอยู่นะครับผม บนถนน นะครับ แยกไทยทนุมุ่งหน้าวังตะผินนะครับ ผู้บาดเจ็บ อยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ เป็นชายหนึ่งราย ท่านที่มุ่งหน้ามาจากแยกวังตะผินระมัดระวังด้วยครับผม เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ ป้าเรียกรถยัง โอเค นี่ครับผู้บาดเจ็บยังอยู่กลางถนนนะครับ ขับขี่จักรยานยนต์ X Max มานะครับ โอ้โห ประสบอุบัติเหตุกับสุนัข นี่ นะครับ ผู้บาดเจ็บนะครับ หนึ่งรายเจ็บอยู่นะครับผม นะครับ จักรยานยนต์นะครับ X Max กับสุนัขนะครับผม หน้าร้านมีกล้องไหมพี่ โอเค ครับผม นี่ครับ X Max สีดำนะครับผม ผู้บาดเจ็บนั้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับ2กไก่มม้าระยอง 4618 ครับ X Max สีดำนะครับ ใครเป็นญาตินะครับ ติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม นี่ครับ ผู้บาดเจ็บยังอยู่กลางถนนนะครับ เป็นจักรยานยนต์กับสุนัขนะครับผม เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ พี่น้องแฟนเพจเดอะไดเรกนิวนะครับ เข้ามาแล้วก็กดแชร์ตามหาญาตินิดนึงนะครับ ยังติดต่อญาติไม่ได้นะครับณเวลานี้นะครับ พี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงด้วยนะครับผม เป็น X Max สีดำนะครับ ผู้บาดเจ็บ186 186เอารถผมมานี่นะ เอารถผมมานี่นะ ไม่นี่เอารถผมเนี่ย เอารถผมไปตรงนี้หน่อย รถผมอ่ะ ย้ายรถผมมานี่หน่อย นะครับ ผู้บาดเจ็บนะครับ ยังอยู่กลางถนนนะครับ เลื่อนไปเลยเลื่อนไปเลยไม่เป็นไร เป็นชายหนึ่งรายนะครับผมเป็นชายหนึ่งรายนะครับ หน้าหมู่บ้านฟ้าใส นะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับผม ซื้อหมอยผมนะขยับรถผมไปหันรถ เป็นกำลังใจให้พี่เขานะครับผมขอให้ปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ พอ จอดนี้ก็ได้ นี่จอดตีคู่ท่านเนี่ยถอยมาถอยมา ถอยมาตีคู่รถท่านเนี่ย เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องแฟนเพจนะครับเดอะเล็กนิวนะครับผมเข้ามาแล้ว คนละหนึ่งกำลังใจคนละหนึ่งแชร์นะครับผม นะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับผม นะครับท่านที่ขับรถณเวลานี้จากแยกวังตะผินมุ่งหน้าเข้าปลวกแดงนะครับ หน้าหมู่บ้านฟ้าใสนะครับระมัดระวังนิดนึง นะครับเป็นอุบัติเหตุจักรยานยนต์กับสุนัขนะครับบาดเจ็บ ชายหนึ่งรายนะครับ เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงเข้าทำการช่วยเหลือนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นรอรถกู้ชีพเดินทางมารับตัวนะครับ ผมส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ กรุงเทพปลวกแดงใช่ไหม สิทธิ์รักษาที่กรุงเทพปลวกแดงนะครับผม นี่ครับระมัดระวังนิดนึง นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม ให้สังเกตแสงไฟของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเบื้องต้นนั้นเป็นจักรยานยนต์ X-Max นะครับผมพี่น้องแฟนเพจ The Direct News นะครับพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับ นี่ครับ จักรยานยนต์กับน้องสุนัขนะครับผมบาดเจ็บนั้นเป็นชายหนึ่งราย นะครับในจุดเกิดเหตุ นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ